สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับก็เป็น เรียกว่าในทุกๆปีนะครับ โครงการของ นักศึกษาปปร.ของสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยก็จะมีกิจกรรมในโครงงานที่จะต้องลงพื้นที่ทุกปีนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าการลงพื้นที่เนี่ยก็ได้ผลลัพธ์ที่เป็นโมเดลที่นำไปสู่ให้สังคมเนี่ยได้ต่อยอดในหลายๆอย่างวันนี้ก็พูดง่ายๆมีทั้งหมด10บ้านวันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นบ้านสุดท้ายนะครับ เป็นบทบาทของบ้านเจริญกรุงนะครับซึ่งบ้านเจริญกรุงสุดท้าย ก็เรียกว่าเป็นกรณีศึกษาที่ไกลหน่อยใช่ไหมครับ <laughs> ไกลขนาดไหนเดี๋ยวก็มาคุยในรายละเอียดครับประเด็นในเรื่องของการ ลงโครงงานนะครับเรื่องของการเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจแล้วก็ การมีส่วนร่วมชุมชนด้วยการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนแขกรับเชิญ2ท่านนะครับท่านแรกได้แก่คุณมงคลสมอุดรนะครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
แล้วอีกท่านหนึ่งคือเรืออากาศโทธนเดชเพ็งสุขนะครับสวัสดีครับ ครับ พอพูดในเรื่องของงานกิจกรรม ของแต่ละบ้านเนี่ยแน่นอนว่า มันมีโจทย์ใหญ่ของหลักสูตรอยู่ซึ่งกระจายเป็นโจทย์ย่อย ของบ้านเจริญกรุงเนี่ย มีการตกผลึกยังไงว่าเราจะมาทำเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการมีส่วนร่วมของชุมชน แล้วก็มีที่มาในการระดมความเห็นยังไงบ้างไหมครับ
สิ่งสำคัญของการมาศึกษาครั้งนี้เนี่ยนะครับเราต้องการอยากจะเห็นความเข้มแข็งของชุมชน
ครับ ครับ
แล้วก็ชุมชนก็สามารถที่จะพึ่งตนเองได้ด้วยนะครับเลยกลายเป็นที่มาของโครงการนี้นะครับ
อืม ของเศรษฐกิจ ครับอืม
ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจ
ครับ
ทั้งในแง่ของสังคม
ครับ
รวมถึงทั้งในแง่ของ
ครับ
ความเข้มแข็งทางด้านวัฒนธรรมด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็จังหวัดที่เราไปศึกษาเนี่ยก็เป็นจังหวัดเป้าหมายของคนไทยหลายๆคนที่อยากจะไปท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งในจังหวัด
ครับครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ยุทธศาสตร์ของการพัฒนาทางด้านการท่องเที่ยวด้วยครับ
อืม ครับเรียกว่าจังหวัดน่านใช่ไหมครับ
เรียกว่าจังหวัดน่านครับ
ครับครับใช่ สรุปยังไงก็ว่าเราจะเลือกจังหวัดน่านเป็นโมเดลที่จะ การมีส่วนร่วม
เรามองว่าทิศทางการเติบโตของจังหวัดน่านเนี่ยเป็น
อืม
ทิศทางการเติบโตที่น่าสนใจ
ครับ
ทั้งในแง่ของ การพัฒนาความเข้มแข็งของกลุ่มคน
อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าจังหวัดน่านเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่น
ครับ
ทั้งในแง่คนพื้นเมืองนะครับทั้งในแง่
ครับครับ
กลุ่มชาติพันธุ์
อืม
ที่มีความหลากหลายในเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์
ครับ
รวมถึงในเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่
อืมอืม ครับ
คนไทยทั้งประเทศเนี่ยถ้า ได้ไปจังหวัดน่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจแล้วก็ได้กลับมาเล่าสู่กันฟังต่างๆเนี่ยและกลายเป็นที่มาของการศึกษาครั้งนี้แล้วเราก็ต้องการเห็นจังหวัดน่านซึ่งเป็นจังหวัดที่ผมใช้คำว่าเป็นจังหวัดที่บริสุทธิ์
ครับ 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 อืม
นะครับมีธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็มีภูมิอากาศที่
ครับ ครับ
ดีแล้วก็เป็นที่หมายปองของนักท่องเที่ยวต่างๆทั้งทั่ว
อืม ครับ ครับ
ประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะที่อยากจะไปเที่ยวจังหวัดน่าน
ครับ ครับ ครับ
อีกประการหนึ่งเนี่ยความบริสุทธิ์ของจังหวัดน่านเนี่ยก็คือจังหวัดน่านเนี่ยมีอำเภอไม่มากนะครับแล้วแต่ละอำเภอก็จะมีระยะทางที่ห่างไกลแล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงามมี
อืม อืม
ถนนหนทางที่สะดวกปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นจังหวัดที่มีอาชญากรรมไม่มาก
ครับ
นะครับนี่ก็คือสิ่งที่
อืม
เป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของคณะเรานะฮะในการที่จะลงพื้นที่ในการศึกษาครั้งนี้ครับ
ครับ ครับปกติในรูปแบบของการไปที่จังหวัดน่านเนี่ย จะมีเรื่องของการ โฟกัสไหมครับว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยชุมชนไหนอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ในความมุ่งหมายของหลักสูตรปปรเนี่ยนะครับหรือเป็นหลักสูตร การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงเนี่ยนะฮะหรือเรียกว่าปปรเนี่ยนะครับความมุ่งหมายสำคัญก็คือต้องการอยากจะให้นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาหลักสูตรนี้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อืม
มีหน้าที่และบทบาทสำคัญในการส่งเสริม การปกครองระบอบประชาธิปไตยในภาคพลเมืองนะฮะซึ่งถือว่าเป็นภาคที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศเราเองก็คำนึงถึงเรื่องของ
ครับ ครับ อืม
บทบาทของประชาชนในพื้นที่ซึ่งถือว่า
อืม
เป็นบทบาทสำคัญที่ประชาชนควรจะมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกในฐานะภาคพลเมือง
ครับ
ในหลายๆเรื่องนะฮะในเรื่องของการมีส่วนร่วม ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมในการคิดวางแผนการพัฒนาพื้นที่การมีส่วนร่วมในเรื่องของการทำงานร่วมกันรวมถึงเรื่องของการที่เราจะส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมรวมถึงการเมืองด้วยนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่เรามองจุดเด่นของจังหวัดน่านอย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่ต้นว่าจังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่มีประชากรไม่มากนะครับแล้วก็
ครับ
มีความหลากหลายในแง่ของชาติพันธุ์รวมถึงคนพื้นเมืองที่นั่นด้วยอะไรด้วยความแตกต่างของวัฒนธรรม ระหว่างชาติพันธุ์
อืม
คนพื้นเมืองเนี่ยก็ถือว่าเป็นความโดดเด่นที่จะนำไปสู่การพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศส่วนหนึ่งได้นะ
ครับและหมายถึงว่า พอคณะไปเนี่ยมีการใช้พื้นที่ตรงไหนเป็นตัวอย่างไหมครับเช่นชุมชน หรือว่าในการเข้าไปเก็บข้อมูลเนี่ยมีการเก็บข้อมูลด้วยใช่ไหมครับมีการ
เราใช้กรณีศึกษาของ
อ๋อกรณีศึกษาอย่างเดียว
หนองป่าค่านะครับ
หนองปลาค่า
หนองป่าค่านี่อยู่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะฮะซึ่งเป็นน่านใต้นะครับ
อ๋อครับ ครับๆ
น่านใต้เนี่ยจะมี จุดที่แตกต่างจากน่านเหนือ
ครับ
นะฮะคนทั่วๆไปเวลาไปท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปน่านเหนือ อากาศดี
อืมๆๆ
อยู่บนภูเขามีรีสอร์ทสวยๆนะฮะแล้วก็มี
ครับ ครับ
ภาพที่สวยงาม
ครับ
ของเวลาถ่ายภาพมาก็จะสวยงามนะครับ
ครับ
แต่น่านใต้เนี่ยความเป็นธรรมชาติยังสูงอยู่นะครับความแตกต่างในเรื่องของทางกายภาพเนี่ยน่านใต้เนี่ยค่อนข้างจะมีข้อจำกัดในแง่หนึ่งนักท่องเที่ยวก็อาจจะไปไม่เยอะ
อืม อืมๆ
เนื่องจากยังไม่มีการเข้าไปพัฒนา
ครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกหรือสาธารณูปโภคต่างๆนะครับแล้วก็ลักษณะทางกายภาพของน่านใต้เองเนี่ยก็เป็นลักษณะกายภาพที่มีความแห้งแล้งนะครับในหน้าแล้งเนี่ยแทบจะไม่มีน้ำอุปโภคบริโภคนะฮะอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่
อืมๆ อ๋อแห้งแล้งกว่า อืมๆๆ ครับ
ภาครัฐในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องเข้าไป
ครับ ครับ
ดูแลในเรื่องของการจัดการเพื่อให้ประชาชน
ครับ ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวจากน่านเหนือมาน่านใต้
ครับ
ให้กระจายทั่วๆไปเพื่อให้ภาค
ครับ
พลเมืองในน่านใต้เนี่ยได้มีส่วนร่วม
ครับ
นะครับในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมตรงนั้นด้วยนะฮะเราก็เลยเลือกอำเภอนาน้อยนะฮะซึ่งเป็นอำเภอทางด้านใต้ของจังหวัดน่านเนี่ยเป็น
ครับ
กรณีศึกษาเพื่อที่จะเป็นต้นแบบ
ครับ
หรือโปรโตไทป์ในการที่จะนำไปสู่การพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความยั่งยืนต่อไป
ครับ ครับ แล้วคุณธนเดชมีเข้าไปร่วมกับ พื้นที่ของน่านแล้วเป็นไงครับความแตกต่างวันนี้กรุงเทพกับน่าน <chuckles>
ก็ต้องบอกว่าน่านเป็นจังหวัดที่น่าประทับใจครับแล้วก็เป็นจังหวัดที่น่าค้นหาและน่าเดินทางไปครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดท่องเที่ยวที่ควรจะถูกยกนำมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักภายในภาคใต้ในอนาคตนะครับ
ครับ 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 อืมๆ อืม
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ไปมาเนี่ยคนน่านเขาบอกเขาอยากให้พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในแบบน่านแบบที่น่านเป็น
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเขาเคยถามเหมือนกันครับว่าเขากังวลหรือไม่ว่าเมื่อความเจริญเข้ามาแล้วจะทำให้
อาๆๆครับ
วัฒนธรรมหรือว่าความเป็นอยู่ของเขาเปลี่ยนแปลงไปซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ในละแวกนั้นเนี่ยก็ยืนยันว่าเขาจะยังคงอยู่ซึ่งความเป็นเขาแล้วก็อยากให้คนที่มาเที่ยวเนี่ย
ครับ ครับ
มาเที่ยวน่านที่เป็นน่านไม่ใช่น่านที่เป็นถูกแปลไปเป็นในสภาพอื่นครับก็เป็นจังหวัดที่เรียกว่าเชิญชวนไว้ล่วงหน้าเลยว่าหากใครมีโอกาสที่จะเดินทางไปในอนาคตเนี่ย
ครับ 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 ครับ
น่านใต้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่
ครับ
อยากชักชวนทุกคนให้ได้ไปครับ
มีมองเห็นความแตกต่างของการมีส่วนร่วมระหว่างคนน่านกรุงเทพเนี่ยบริบทของการมีส่วนร่วมต่างกันมากน้อยขนาดไหน
บริบทการมีส่วนร่วมยอมรับว่าต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับระหว่างทางน่านกับกรุงเทพมันนะด้วยความลักษณะของความเป็นอยู่นะครับลักษณะของชุมชนลักษณะของ
ครับ ครับ
บ้านเมืองและแวดล้อมดีกว่าต้องยอมรับว่ากรุงเทพเนี่ยเรากลายเป็นสังคมเมืองไปแล้ว
อา
หลายๆชุมชนเนี่ยเป็นลักษณะอยู่เป็นบ้านเดี่ยวมากกว่า
ครับครับ
แต่สิ่งที่เราเจอในน่านเนี่ยเรายังเจอความเป็นอยู่ความเอื้ออาทรต่อกันความเกื้อกูลต่อกันและก็การมีส่วนร่วมเนี่ยก็ต้องยืนยันว่าถ้าเกิดเรื่องการมีส่วนร่วมเนี่ยก็
อืมๆ มีมากกว่า
ยอมรับครับว่ามีมากกว่าแน่นอนแต่ว่า
อืมๆ
ก็ไม่ได้บอกว่าทางกรุงเทพน้อยเนอะแต่ว่าบริบทมันเปลี่ยนแปลงไปตามสังคมแล้วก็สภาพแวดล้อมครับ
ครับ เรียกว่า มีส่วนร่วมโดยธรรมชาติ
ใช่เพราะโดยธรรมชาติใช่ไหมครับ
แต่สังคมกรุงเทพเนี่ยต้องสร้าง
สังคมกรุงเทพผมมองว่ามันไม่ต้องสร้างทั้งหมดหรอกครับแต่ว่า
<chuckles>
รูปแบบการมีส่วนร่วมมันแตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับอาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการเข้าถึงต่างๆนานาเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
มันเลยให้การมีส่วนร่วมเนี่ยแตกต่างกันออกไปแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวกับความเป็นน่านแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ยืนยันว่าชาวบ้านที่เป็นคนในชุมชนน่านเนี่ย
ครับ
เขายังคงความเป็นน่านที่อยากชวนทุกคนไปเที่ยวน่านที่เป็นน่านจริงๆได้อยู่อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
แล้วของทางที่บ้านไปสร้างกิจกรรมอะไรครับที่ไปช่วยตอบโจทย์เรื่องของการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน
สิ่งสำคัญอันแรกเนี่ยที่คณะของเราได้วางแผนในการที่จะ
ครับ
ลงพื้นที่เนี่ยอันแรกนี่เราจะสร้างการมีส่วนร่วม ของภาคพลเมือง
ครับ
ในพื้นที่ได้ยังไง
อืมๆ
นะครับเพราะเรามองว่าปัจจัยของการมีส่วนร่วมเนี่ย หรือการสร้างพันธมิตรเนี่ยเป็นเงื่อนไขความสำเร็จ
อืมๆ
ของโครงการนี้นะครับ
ครับ
เราก็ได้ทำการ พูดคุยวางแผนกันครั้งแรกเลยเนี่ยเราไปพบท่านผู้ว่าการจังหวัดก่อน
อา อ๋อครับ
นะฮะไปรับฟังแนวทางแนวนโยบาย
ครับ
การพัฒนาจังหวัดของท่านผู้ว่าการจังหวัด ซึ่ง สิ่งสำคัญที่เราได้รับตรงนั้นเนี่ยเรามองว่า ท่านผู้ว่าการจังหวัดเองเนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดน่านเองท่านก็เห็นความสำคัญ
ครับ
ของการพัฒนาจังหวัดน่านให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่เกิดขึ้นจากการมีส่วนร่วมของประชาชน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราเลยนะฮะท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านชี้ประเด็นเลยว่าทำยังไงก็ได้ให้ชุมชนมีส่วนร่วมทำยังไงก็ได้ให้ภาคเอกชนที่จะเป็นนักลงทุนทั้งหลายเนี่ยไปลงทุนในพื้นที่เนี่ยเพื่อจะให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นมากมายนะครับทำไงก็ได้ให้ภาคประชาสังคม
ครับ ครับ
นะฮะพวก NGO พวกที่เกี่ยวข้ององค์กรต่างๆเนี่ยได้เห็นด้วยกับสิ่งที่จะดำเนินการพัฒนาร่วมกันต่างๆเนี่ย เงื่อนไขความสำเร็จเหล่านี้เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องวางแผน
อืมๆ
แล้วก็จุดเริ่มต้นของการทำเงื่อนไขให้เกิดความสำเร็จตรงนี้ก็คือเรื่องของการสร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่นะครับวันนั้นเนี่ยเราลงพื้นที่กันที่วัดแห่งหนึ่ง
ครับ
ครับครับ
นะครับ ก็ถือว่าหนองป่าค่าเนี่ยเป็นชุมชนที่บริสุทธิ์
อืม
เรียกว่าเป็นชุมชนที่ยังไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการอะไรมากมายนะฮะเทคโนโลยีก็ไม่ได้สูงมากยังมีต้นไม้ที่สวยงาม
ครับ เป็นวิธีเกษตรเลย
เป็นวิถีเกษตรแล้วก็ชาวบ้านเองเนี่ยก็มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็นอยู่มาเป็นนับร้อยนับพันปี
อืม ครับครับ
นะสิ่งเหล่านี้มันสืบทอดที่เรียกว่า วิถีชีวิตความเป็นอยู่หรือวัฒนธรรมของคนที่นั่นเนี่ยก็จะเป็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่วัฒนธรรมที่งดงามนะครับมีการแสดงออกที่งดงามมีการนำสิ่งที่มีความโดดเด่นของพื้นที่ เช่นวัฒนธรรมการทำอาหาร ที่คนกรุงเทพเองไม่เคยเจอนะครับ
อืม
มีการทำอาหารที่เราเองก็เซอร์ไพรส์นะครับ โอ้ ดีใจมากประหลาดใจมากว่า วัดอาหารแบบนี้อร่อยด้วย
อืม
แล้วก็เป็นรสชาติที่เราไม่เคยทานมาก่อนสิ่งเหล่านี้เป็นความโดดเด่นที่ผมคิดว่าคณะเราเนี่ยได้เลือกพื้นที่ตรงนั้นเพื่อที่จะดึงความโดดเด่น ดึงการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน
ครับ
ดึงการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคม
อืม
รวมถึงวัดรวมถึงโรงเรียนรวมถึงหลายๆส่วนเนี่ยเข้ามาประสานกันเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมและสร้างพันธมิตรร่วมกันในการที่จะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ครับ ครับ แล้วการเข้าถึงของหน่วยงานรัฐของที่บ้าน ที่ไปศึกษานี้เป็นไงครับการเข้าถึงของหน่วยงานรัฐ
ยังไม่มากครับคือทางท่านผู้ว่าการจังหวัดเองเนี่ยผมก็หารือกับท่านนอกรอบนะครับว่า
ครับ
ความแตกต่างของน่านเหนือน่านใต้เนี่ยโดยธรรมชาติ มันมีความแตกต่างกันทางด้านกายภาพอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็คือน่านเหนือเนี่ยจะได้รับการพัฒนามีนักท่องเที่ยวเยอะมี ภาคเอกชนไปลงทุนมีรีสอร์ทมี การพัฒนาพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่มีความพร้อม
อืม
นะครับมีรายได้มีการส่งเสริมให้เกิดรายได้ของชุมชนต่างๆเนี่ยแต่น่านใต้ยังมีความเป็นธรรมชาติยังมีความเป็น
ครับ
วิถีวัฒนธรรมที่เป็นดั้งเดิมอยู่นะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยควรจะเริ่มต้นจากการที่
อืม
อาจจะเรียนเชิญผู้นำชุมชนมาคุยกันว่าถ้าเราจะต้องการพัฒนาให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวบนวิถีชุมชน
ครับ
ท่องเที่ยวที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนท่องเที่ยวที่มีพื้นที่ที่เป็นคาร์บอนต่ำนะฮะพื้นที่ที่จะทำให้
อืม
ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมและสิ่งสำคัญก็คือว่า ทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้น นะครับเป็นที่รู้จักของคนในน่านเองแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศรวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวด้วยเนี่ยเราจะทำยังไงเราให้โจทย์เข้าไปเขาก็แสดงออกมาเยอะเลยนะฮะว่าเขาอยากจะตรงนี้อยากจะให้เกิดขึ้นตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของ
ครับครับ ครับ
กิจกรรมวิถีวัฒนธรรมตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของการทอผ้าตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของการทำอาหารทำขนมอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืมๆ
หลายๆอย่างเนี่ยผมคิดว่าเป็นการแสดงออก ถึงซึ่งการมีส่วนร่วมของภาคพลเมือง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกคนจะเคารพซึ่งกันและกัน
อืม
ซึ่งเป็นหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับว่าถ้าทุกคนเคารพซึ่งกันและกันเนี่ยผลของการเคารพซึ่งกันและกันการตัดสินใจร่วมกันเนี่ย
ครับครับ อืม
มันจะเป็นแนวทางของการทำงานร่วมกันต่อไปในอนาคตนั่นคือสิ่งที่บ้าน
ครับ ครับ
เจริญกรุงเราคาดหวังจะเกิดขึ้นว่า
ครับ
เราเริ่มต้นไปคุยกันเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มต้นคุยให้โจทย์สั้นๆ
ครับ
เข้าใจง่ายๆ
อืม
แล้วก็ลองอธิบายตัวอย่างให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็เริ่มที่จะเข้าใจเนี่ยผมก็คิดว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยก็ เราก็เอารายงานการศึกษาของเราเนี่ยนะฮะได้นำเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดด้วยว่าผลการศึกษาครั้งนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วก็เราก็อธิบายให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดฟังว่าเงื่อนไขความสำเร็จเนี่ยคือการให้สังคมให้ชุมชนมีส่วนร่วม
อืม ครับ
พัฒนาร่วมกันร่วมคิดร่วมทำร่วมนำร่วมเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้พอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะนำไปสู่การพัฒนาที่มั่นคง
ครับ
ยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ
ครับ วันแรกที่ลงโครงการกับวันสุดท้ายเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลง ในกิจกรรมอะไรบ้างไหมครับ
ก็สิ่งหนึ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงแน่ๆเนี่ยคือการรับรู้ของชาวบ้านนะครับการรับรู้ถึงการให้แนวคิดเรื่องของโลกร้อนเรื่องของคาร์บอนเครดิตต่างๆเนี่ย
ครับ จริงเขาไม่รู้เรื่องของคาร์บอนเลย
ใช่คือเรื่องพวกนี้เราต้องยอมรับว่าค่อนข้างห่างไกล
ครับ
จากชาวบ้านระดับหนึ่งนะครับก็
ครับครับ
ต้องขอบคุณทางส่วนราชการกับ
ครับ
คณะทำงานหลายๆท่านนะครับที่นำองค์ความรู้เนี่ยครับไปกระจายสู่ชาวบ้าน
อืม
แล้วก็จึงออกมาเป็นแนวโครงการอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วการเปิดรับในเรื่องของกิจกรรมที่มาเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวนี้เขาสามารถตามทันไอ้บริบทของสังคมเมืองไหมครับ
อ๋อตามทันแน่นอนครับเขายังตามทันบทของทเนืองแต่อย่างที่บอกครับว่าในการตามทันของเขาเขายังคงไว้ซึ่งความเป็นน่านอยู่ซึ่งนี่ก็เลยเป็นเอกลักษณ์ว่า
ครับ อืมๆ
ชักชวนว่าทุกคนน่าจะไปแล้วก็เป็นประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งครับที่เมื่อเราเอาองค์ความรู้ต่างๆเอาแนวคิดเอาวิถีที่เราใช้ในสังคมเมืองเข้าไปเขาสามารถประยุกต์ใช้ได้ในสังคมของเขาแล้วก็คงความเป็นเขาได้
ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่น่าประทับใจยิ่งครับ
ครับที่ลงแน่นอนว่าในเรื่องของบางประเด็นเรื่องของอุปสรรคหรือความท้าทายอะไรที่คิดว่าเราลงพื้นที่เราเจออุปสรรคความท้าทายในการที่ไปสร้างโมเดลอะไรให้เขาไหม
ความท้าทายมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้มากกว่า
ครับ
ความท้าทายมันจะเกิดขึ้นก็คือการประสานงานต่อหรือการดำเนินการต่อใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งเนี่ยคือการต่อเนื่องของโครงการซึ่งทางกลุ่มบ้านเจริญกรุงเองเนี่ยก็ได้วางแผนเอาไว้แล้วก็ด้วยในกลุ่มของเราเนี่ยมีหนึ่งท่านเป็นอธิบดีกรมโลกร้อนเนาะก็ยังดำเนินการติดตามโปรเจกต์นี้ต่อไปอยู่ด้วยครับ
อืม ครับครับ ครับ อ๋ออ๋อครับ อีกประเด็นซึ่งผมว่าไม่ถามไม่ได้คือพอพูดถึงชุมชนแน่นอนว่าบทบาทของความแข็งแรงของผู้นำชุมชนที่เข้าไปสัมผัสในพื้นที่เป็นไงบ้างครับ
ครับ
จุดเด่นอย่างที่ผมนำเรียนเบื้องต้นนะครับว่า
ครับ
ยังเป็นชุมชนที่บริสุทธิ์
ครับ
และเป็นชุมชนที่พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะพัฒนาไปด้วยกันนะครับพร้อมที่
ครับ อืม
จะมีส่วนร่วมหลายๆกิจกรรมที่จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชน
ครับ
นะซึ่งก็อาจจะต้องเป็นหน้าที่ของภาครัฐ
อืม
นะครับในการไปสร้างความเข้มแข็งต่างๆ
ใช่
อืมๆ
สร้างระบบต่างๆคู่ขนานกันไปกับสิ่งที่เป็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนนะทางจังหวัดเองอาจจะต้อง ทำแผนพัฒนาเฉพาะนะฮะที่เป็นแผนพัฒนาที่เน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วม
อืม
ของประชาชนในพื้นที่
ครับ
รวมถึงกิจกรรมการเรียนรู้ที่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่นี่ได้มีองค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนประกอบกันไปด้วยนะครับแล้วขณะเดียวกันเองก็อาจจะ พูดคุยกับภาคเอกชน
อืม
หรือนักลงทุนต่างๆในเรื่องของการท่องเที่ยวที่จะไปสร้าง พื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว มากๆขึ้นเนี่ยนะก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยจะต้องจับมือประสานกัน
อืม ครับ
บนพื้นฐานความต้องการของภาคพลเมือง
ครับ
หรือภาคประชาสังคมที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะผมว่าตรงนั้นอ่ะเป็นเหมือนกับสามประสานอ่ะ
อืม
พอสามประสานปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการ การคิดร่วมกันการทำร่วมกันการพัฒนาร่วมกันและเกิดความสำเร็จร่วมกันตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่ทางจังหวัดเองเนี่ยโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดเองหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเองหรือส่วนราชการในจังหวัดเองเนี่ยอาจจะต้องมาพูดคุยกันวางแผนร่วมกันว่าเราจะเริ่ม ในการที่จะทำงานร่วมกันอย่างนี้ยังไงแต่สิ่งที่เป็นต้นทุนสำคัญที่เราพบนะครับก็คือเรื่องของการพร้อมเขาเรียกเรื่องของความพร้อม ของประชาชนในพื้นที่
อืม
ที่จะ
เป็นต้นทุนอยู่แล้ว
ในการเป็นต้นทุนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคนน่านเป็นคนดี
อืม ครับ
เป็นคนมีวิถีชีวิตที่งดงาม
ครับ
แล้วก็มีสิ่งดีๆ ที่สังคมต้องการนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นต้นทุนที่ดีมากๆในการที่จะนำไปสู่การพัฒนาในหลายๆมิติที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับ
ครับ ครับแล้วเรามีโยนประเด็นไหมครับว่าวันนี้เนี่ยเราพยายามที่ไปทำให้เขาเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วแต่ว่าแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตเนี่ยถ้าโตมากขึ้น การ มีแผนรองรับเรื่องของการโต เรามีให้โจทย์ตรงนี้เขาบ้างไหมครับ
ประเด็นนะครับแผนรองรับเรื่องการโตเนี่ยเรามีให้แนวคิดคร่าวๆไว้ดีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยอำนาจในการบริหารจัดการหรือการควบคุมต่างๆเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของทางภาครัฐ
ครับ อืม
สำหรับทางกลุ่มบ้านเราเองเนี่ยก็เป็นแนวคร่าวๆแล้วก็
แนวคิด
เมื่อเราได้พูดคุยถึงแนวคิดแล้วเราก็ประทับใจกับแนวคิดที่เขาย้อนกลับมาเหมือนกันว่า
อืม
เขาพร้อมที่จะเจริญเติบโตแต่อย่างที่จุดยืนที่ผมแจ้งไว้ข้างต้นคือการเจริญเติบโตของเขายังมีเอกลักษณ์หนึ่งซึ่งยังคงไว้ซึ่งความเป็นเขา
ครับ เออ ครับ
ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ยืนยันจากชาวบ้านเองซึ่ง
ครับ ครับ
ก็ในการพูดคุยนั้นก็มีการแลกเปลี่ยนการเปรียบเทียบของการเติบโตของแหล่งท่องเที่ยวของหลายจังหวัดที่บางจังหวัดนั้นเติบโตจนเสียความเป็นเอกลักษณ์บางสิ่งบางอย่างแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีทั้งหมดมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันแต่ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งในน่านเขาก็ได้มีการศึกษานะครับได้มี
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม
คนรุ่นใหม่หรือว่าทั้งคนผู้สูงอายุในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเขามีการแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ได้แนวคิดออกมาที่คล้ายๆกันในหลายชุมชนที่เราได้เข้าไปพูดคุยนะครับก็
ครับ
แต่อย่างที่บอกครับสุดท้ายแล้วของเราเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่เราถูกนำเสนอเอาไว้ก
อืม็
คงต้องฝากกับทางภาครัฐต่อจากนี้ในการดำเนินงานแล้วก็
ครับ ครับ
ในการควบคุมวิถีการเติบโตของเขา
ครับ
ขออนุญาตครับเราไม่ได้ควบคุมการเติบโตแต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้โครงสร้างการเติบโตนี้ยังคงไว้ซึ่งความเป็นน่านเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวไปสู่น่านแล้วก็พัฒนารายได้พัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาชุมชน
อืม ครับ ครับ ครับ
ให้ชีวิตพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นมีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นในอนาคตเติบโตต่อไปครับ
ครับ เรียกว่าเป็นความยั่งยืนใช่ไหมครับ <laughs> โอ้โฮเสียดายกำลังคุยสนุกเวลาน้อยก็อยากจะให้ทั้งสองท่านฝากถึงท่านผู้ชมถึงกิจกรรมดีๆของบ้านเจริญกรุงในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนครับเชิญท่านก่อนครับเชิญเลยครับ
ใช่ครับ
คือเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น แล้วก็อยากจะให้การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงบนพื้นฐานความต้องการของคนในชุมชนคนในสังคมที่นั่นนะครับ เราอยากเห็นการท่องเที่ยวน่านที่เป็น น่านนะฮะนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยจะต้องไปเที่ยวน่านที่เป็นน่านไม่ใช่น่านที่เป็นเชียงใหม่หรือจังหวัดอื่นนะฮะ เพราะฉะนั้นอัตลักษณ์ของความเป็นน่านเนี่ยยังต้องคงอยู่แล้วก็อยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็เอาใจช่วยชุมชนที่นั่นนะครับให้มีความเข้มแข็งพร้อมที่จะนำไปสู่การพัฒนาต่อไปในอนาคตด้วยครับ
ครับเชิญเลยครับ
ก็สำหรับจากโครงการนะครับก็อยากจะฝากว่าการท่องเที่ยวในจังหวัดน่านเนี่ยอยากให้ไปทดลองดูครับแล้วก็ทดสอบดูโดยเฉพาะการท่องเที่ยวในมิติใหม่ที่เกี่ยวกับการช่วยในการลดโลกร้อนในอนาคตหรือว่าการเกี่ยวกับคาร์บอนต่ำเนี่ยกำลังเป็นเทรนด์ใหม่ในสังคมโลกในอนาคตแน่นอนก็อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าผู้มีโอกาสผ่านไปผ่านมาหรือคิดกำลังวางหาแหล่งท่องเที่ยวในช่วงปิดเทอมของลูกๆในอนาคตนี้ลองไปดูที่น่านครับจะพบว่าน่านมีดีกว่าที่คุณคิดแน่นอนครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็เรียกว่าบ้านเจริญกรุงก็ได้ไปศึกษาโครงงานปฏิบัติที่จังหวัดน่านเรียกว่าไป เสริมฐานของจังหวัดน่านให้มีความแข็งแรงในเชิงของการท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับเรียกว่าเมื่อโตแล้วต้องโตอย่างยั่งยืนด้วยนะครับเรียกว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจซึ่งท่านผู้ชมมีโอกาสก็ไปเยี่ยมชมในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเขตที่มีอากาศบริสุทธิ์นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านที่มาเล่าโครงงานดีๆเป็นสาระดีๆให้กับท่านผู้ชมขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับ
ยินดีครับ
ครับ <laughs> ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดดีสังคมดีได้ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 นะครับ True Vision 784 True ID Facebook Instagram และก็ YouTube วันนี้ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์